โอเค วันนี้เราจะมา full team เรอัลมาดริดนะครับ ก็งบประมาณ 1,700 ถึง 2,000 ล้านประมาณนี้ ถ้าจะไม่ผิดนะ จากที่ผมได้ไปจัดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูก่อนว่า มีตัวอะไรบ้างที่ผมนำมาลงทีมมั่งสำหรับ full team มาดริดนะครับ ก็ราคาเนี่ย ผมจะเอาตัวที่ไม่ค่อยแพงมากดีกว่า ราคาแบบสมเหตุสมผลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้าง ส่วนแผนนะครับจะเป็น 4-1-2-1-2 นะ เพราะว่าเรอัลมาดริดฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ตอนที่ยังเตะ UCL นะก็เห็นใช้แผนนี้อยู่ กองหน้าเนี่ยจะเป็นวินิกับโรดิโก้ใช่ไหมส่วนกลางรุกเนี่ยจะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับเราก็จะมาใช้แผนนี้กัน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย มากันที่ตำแหน่งแรกครับผม GK หรือว่าผู้รักษาประตูนั่นเองก็มีคาซิยาสกับกูตัวนะครับ ซึ่งกูตัวเนี่ยดูจากราคาก็แพงกว่าคาซิยาสเยอะมากๆเลย ถ้าใครเป็นสุลต่านอ่ะก็แนะนำเป็นกูตัวนะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช่สุลต่าน มีงบจำกัดอ่ะก็เอาคาซิยาสไปใช้ก่อนสำหรับคนที่อยาก full team เรอัลมาดริดนะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามผมนะครับ ถ้าอยากได้ตัวที่เก่งกว่าคาซิยาสผมคิดว่าก็มีเยอะนะ เพราะคาซิยาสเนี่ยมันไม่ค่อยสูงเลย สูง 185เซนติเมตรเองนะครับ ส่วนกูตัวเนี่ยสูง 200 เซน พ่อมึงมันสูงโคตรสำหรับตัวนี้กับเสาไฟฟ้า ส่วนในตัวนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ได้แบบซีเรียสจะ full team เรอัลมาดริด11 ตัวขนาดนั้นนะ ก็ไปเอาตัวอื่นก็ได้นะสำหรับประตู ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่สำหรับตัวนี้ แต่ถ้าใครอยาก full team ก็เอาไปเลยคาซิยาสเม็ดแดงอยู่ที่ 144 ล้าน ข้อดีของมันอ่ะก็มีอยู่นะ ถึงจะตัวไม่สูงแต่ว่าเป็นตัวที่มีขว้างลูกไกลแล้วก็reflex เร็ว ปฏิกิริยากับการตอบสนองที่เยอะ ปฏิกิริยานี่เยอะมากๆอยู่ที่ 99 นะครับ ตอบสนอง 106 ก็น่าจะเป็นตัวที่ล้มลุกเร็ว reflex เร็วนะสำหรับคาซิยัส การเล่น 1-1 เนี่ยเวลาแบบกองหน้าฝั่งตรงข้ามหลุดมา ผมคิดว่าทำได้ดีสำหรับคาซิยัสนะครับ ส่วนกูตัวนี่รู้อยู่แล้วเรื่องการเซฟเนาะทุกอย่างน่าจะเยอะกว่าพลังของคาซิยัสหมดแหละ แล้วก็ไปเล่นจริงก็น่าจะเก่งกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนสูงนั่นแหละก็ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับกูตัวรู้ๆอยู่แล้วเนาะยิ่งกลัวตัวสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนียว ขนาดดอนนารุม่ามันยังโคตรเหนียวเลยมันยังไม่สูง 200 เซนน่ะ แต่กูตัวมันสูง 200 ครับราคาพลังก็แบบเอาเรื่องด้วย เรามาสรุปกันครับ ก็ถ้าใครตังเหลืองบเยอะเป็นสุลต่านก็จัดไปเลย กูตัวตัวนี้ราคาก็เม็ดแดงอยู่ที่ 619 ล้านสำหรับกูตัว ส่วนถ้าใครตังไม่ค่อยเยอะและอยาก full team มาดริดอยากแบบเก็บเงินไว้ไปซื้อตำแหน่งอื่น ก็เอาคาซิยาสไปก่อนก็ได้ ตัวนี้ก็เป็นมาดริดเหมือนกันนะครับเป็นตำนานมาดริดเลยดีกว่า ตำนานมาดริดตัวนี้อยู่ที่ 144 ล้านก็ถือว่าโอเคสำหรับเม็ดแดงราคาก็ไม่ได้โดดอะไรนะครับ ดูจากกราฟเนี่ย ราคาก็ถือว่าโอเคเลยนะ ทรงๆ อยู่แถวข้างล่างด้วยซ้ำก็เป็นตัวที่ใช้ไปก่อนอะสำหรับคาซิยาสเราไปตำแหน่งต่อไปดีกว่า CB ครับ ตำแหน่ง CB เนี่ยผมหยิบมาแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะสำหรับเซนเตอร์นะครับผมก็มีเอเดมิลิเตากับลูดิเกอร์นะครับ ซึ่งลูดิเกอร์เนี่ยหยิบมา 2 ตัวเลยนะครับ มันมีความต่างเรื่อง OVR กับราคาแล้วก็stat ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ มิลิเตาดีกว่ามิลิเตาเนี่ยจะเป็นกองหลังที่เร็วนี่ครับวิ่ง 92 เลยแถมมีพลังแฝงโหม่งด้วยนะส่วนสูงเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากสำหรับกองหลังอยู่ที่ 186 แล้วก็มีพลังแฝงพยายามเตะลูกกับส่งลูกไกลนะครับซึ่งมันสามารถเล่นแบ็คได้ใช่ไหมตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดอ๋อมันเล่นไม่ได้นะครับสำหรับมิลิเตาเพราะว่าตัวจริงเนี่ยผมเห็นมันเคยโยกไปเล่นแบ็คอยู่นะ แล้วมันก็มีพลังแฝงอันนี้ให้ด้วยครับพยายามเตะลูกขวางสนามครับอันนี้มันสลับแบ็คเลยนะเนี่ยแล้วมันใส่มาทำไมวะทั้งที่มันเซนเตอร์ได้อย่างเดียวนะครับอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่ามีส่งลูกไกลมาอันนี้ก็ดีเหมือนกันครับสำหรับพลังแฝงนะครับส่วนค่าพลัง นี่ครับเด่นๆเลยก็น่าจะเป็นพวกลูกโหม่งแหละสำหรับมิลิเตานะถึงจะตัวเตี้ยแต่ก็กระโดดสูงประมาณนั้นเลย แถมมีพลังแฝงโหม่งด้วยลูกโหม่งก็น่าจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับมิลิเตาตัวนี้นะครับเรื่องการส่งบอลขึ้นหน้าก็ถือว่าทำได้โอเคแถมมีพลังแฝงด้วยเรื่องการ tackle อะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะยกเว้นสไลด์นะครับที่ไม่แตะร้อยสมดุลดีครับความว่องไวก็ถือว่าโอเค อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ใช้งานได้นะครับพวกความเร็วฝีเท้าพวกนี้ก็ถือว่า โอเคตามมาตรฐานอะคือดูพลังครับมันไม่ได้แบบเด่นอะไรมากมายสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าตามมาตรฐานใช้เล่นได้ใช้ลงแรงได้สำหรับมิลิเตานะครับส่วนลูดิเกอร์เอาเป็นตัวนี้ละกัน OVR เยอะสุดเนาะลูดิเกอร์ตัวนี้ก็ ไม่เคยจะมีพลังแฝงสักร่างเดียว Work Rate เนี่ยจะเป็นสูงๆนะครับสำหรับลูดิเกอร์เอ้ยผมลืมเลยลืมดู Work Rate ของมิลิเตานะครับมิลิเตาเนี่ย Work Rate ดีนะครับอยู่ที่ปานกลางสูงสำหรับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ขึ้นเยอะมากแต่ว่าลูดิเกอร์เนี่ยไปเล่นจริงแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรขนาดนั้นนะถึง Work Rate เนี่ยจะเป็นสูงๆนะครับไปเล่นจริงมันก็ไม่ได้แบบขึ้นเวอร์วังอลังการมันก็อยู่แถวๆกองหลังนั่นแหละครับส่วนค่าพลังตัวนี้นะผมบอกได้เลยว่าครบเครื่องดีกว่ามิลิเตาตัวเมื่อกี้นะเพราะว่าการนี้มันก็ออกมาทีหลังด้วยแหละสำหรับตัวนี้ดูครับการกระโดด110การหม่ง103ครับค่าพลังเกมรับแตะ100หมดเลยเกือบ110ด้วยซ้ำสำหรับการ tackle กับการประกบนะครับส่วนสมดุลอยู่ที่92เยอะมากความว่องไวว่องไวกว่ามิลิเตาตัวเมื่อกี้นะครับส่วนความเร็วเนี่ยโอ้โหเป็นตัวที่เร็วมากเร็วกว่ามิลิเตาตัวเมื่อกี้อีกก็ตัวนี้จะเร็ว speed ปลายมากกว่านะคือถ้าวิ่งทางยาวเนี่ยลูดิเกอร์เอาเรื่องเลยครับถ้าวิ่งทางยาวส่วนเรื่องการส่งบอลขึ้นหน้านี่ครับการส่งลูกใกล้การส่งลูกไกลทำได้ดีเลยสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวบิวอัพได้ด้วยเพราะว่ามันไม่ได้แค่แบบเกมรับดีอย่างเดียวไงก็มีการส่งบอลที่ดีด้วยมันก็จะดีมากเลยนะครับสำหรับกองหลัง แล้วเรามาดูอีกตัวหนึ่งก็เป็นลูดิเกอร์ร่าง UCL ตัวนี้จะถูกกว่าเยอะมากๆเลยซึ่งค่าพลังเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับเนี่ยครับ ก็มี slide tackle ที่โดนลดเนาะการหม่งที่โดนลดนิดหน่อยกระโดดก็โดนลดนิดหน่อยก็โดนลดพลังมานิดหน่อยเองสำหรับลูดิเกอร์ตัวนี้นะครับซึ่งถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมคิดว่าถ้าอยาก save งบก็มาเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้จะอยู่ที่140ล้านเองสำหรับเม็ดแดงราคาต่ำสุดอยู่ที่133ล้านถ้าไปเอาตัวนี้เม็ดแดงแพงมาก เม็ดแดงแพงมากเลยเม็ดแดงเกือบ400ล้านนะครับสำหรับลูดิเกอร์ตัวนี้เนาะก็มาเอาตัวนี้เล่นก่อนก็ได้ตัวนี้มันก็แค่อัปเกรดค่าพลังมานิดๆหน่อยๆอ่ะมันก็ไม่ได้แบบเก่งกว่าตัวนี้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นครับ ก็จะดีกว่าที่ OVR เลยแหละประเด็นอะส่วนมิลิเตาครับมิลิเตาตัวนี้ก็ถูกเหมือนกันนะอยู่ที่119ล้าน สำหรับเม็ดแดงนะครับผมโอเคก็เอาไปยืนคู่กันเลยสำหรับมิลิเตากับรูดิเกอร์ครับเพราะว่ามีแค่2ตัวอยู่แล้วสำหรับกองหลังแบ็กซ้ายเนี่ยมีเมนดี้กับเฟอร์นันโดเฮโร่นะครับซึ่งเฟอร์นันโดเฮโร่เนี่ย ก็ผมเชียร์มากกว่าถ้างบไม่ได้เยอะอะไรเมนดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงสำหรับเม็ดแดงก็อยู่ที่397ล้านเลยมูลค่าต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่382ล้านนะครับซึ่งเมนดี้เนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแหละโคตรเก่งเลยอะเล่นได้2เท้าพลังงาน5ดาว skill เล่นได้เนาะเรื่องความเร็วอะไรต่างๆตัวนี้ก็เคยแนะนำไปแล้วสำหรับคนที่งบเยอะก็มาซื้อตัวนี้สำหรับเมนดี้นะครับส่วนคนงบน้อยอยากได้แบ็กซ้ายมาดริดตัวนี้ก็ถือว่าทดแทนได้อยู่ครับจริงๆมันเป็นเซนเตอร์นะไอเฟอร์นันโดเฮโร่เนี่ยมันเป็นตำนานนะครับที่เป็นเซนเตอร์แต่ว่าการ์ดร่างนี้มันโยกมาเป็น LB ครับแล้วก็เล่นวิงแบ็กได้ด้วยพลังงาน4ดาวครึ่งโอเคมากๆแล้วก็มีลูกโหม่งว่ามันตัวสูงไงแล้วก็อย่างที่บอกครับมันเคยเป็นเซนเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้มันก็เลยมีพลังแฝงนี้นะครับแล้วก็มีพลังแฝงความเป็นผู้นำด้วยสำหรับตัวนี้ถือว่าดีมาก work rate เป็นปานกลางสูงนะครับก็เป็นแบ็กสไตล์เล่นเกมรับนะครับสำหรับตัวนี้นี่ครับค่าพลังเกมรับก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีสไลด์ที่แย่หน่อยสำหรับการกระโดดแล้วก็การโหม่งนะครับอันนี้คือทำได้อยู่แล้วส่วนความเร็วนี่ครับความเร็ว 98 เอาเรื่องเลยนะสูง 187 แต่ว่าวิ่งเร็ว 98 ผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะความแข็ง 84 สมดุล 84 การเปิดบอลดีมากๆอยู่ที่ 100 นะสำหรับตัวนี้แต่ก็นั่นแหละครับมันไม่ค่อยเติมนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดยากด้วยเพราะว่าเราเอาไปเล่นแบ็กซ้ายใช่ปะแต่ว่าเท้าซ้ายเนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะครับถ้าเราจะเปิดเนี่ยเราก็ต้องหักบอลกลับมาทางเท้าขวาแล้วค่อยเปิดนะมันถึงจะเปิดได้ถึงค่าพลังเปิดบอลจะเยอะนะครับแต่เท้าแย่ไงพลังการยิงอะไรพวกนี้ให้มานักเตะมาดริดมันชอบมีพลังการยิงเยอะนะเว้ยเกือบทุกตัวเลยมายิงกันแรงมากไม่รู้ว่าคนฝึกสอนเทรนเนอร์นี่คือแบบสอนยิงอย่างเดียวเลยหรือเปล่าราคาเนี่ยสำหรับเฟอร์นันโดเฮโร่ตัวนี้ถูกมากๆอยู่ที่88ล้านมูลค่าต่ำสุดก็87ล้านคนซื้อเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ก็คุ้มราคาอยู่แหละถึงเท้าซ้ายจะแย่นะครับแต่การเปิดบอลดีแล้วก็วิ่งเร็วตัวสูงอีกต่างหากสามารถหม่งบอลได้แบ็คที่สามารถหม่งบอลได้เนี่ยผมคิดว่ามีน้อยนะในเกมนี้ที่พอไปแบบหม่งสู้ปีกได้หรือว่าหม่งสู้กองหน้าได้เนี่ยมีน้อยครับแบ็คขวาของเราก็มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นแต่มี3ร่างเลยนะครับก็คือคาบาคาวนั่นเองก็มีร่างยูโรร่าง TS แล้วก็ร่างแชมป์ UCL นะครับซึ่งร่างที่ผมแนะนำก็เป็นร่างยูโรเพราะว่า OVR กับ stat ที่ได้เนี่ยสมเหตุสมผลมากๆเลยตัวนี้ OVR อาจจะน้อยไปหน่อยซึ่งตัวนี้เนี่ยเม็ดส้มอยู่ที่97ล้าน8แสนก็มีคนซื้ออยู่นะเพราะว่าการ์ดมันก็เท่อยู่นะครับสำหรับผมนะครับก็ OVR 100อ่ะมาเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ได้ OVR ที่เยอะกว่าแล้วก็ ค่าพลังที่อาจจะเยอะกว่านิดๆหน่อยๆราคาก็ถูกกว่าด้วยนะครับอยู่ที่74ล้านสำหรับเม็ดแดงเนาะส่วนไอตัวนี้แพงเกินไปถึงคนจะรอซื้อเยอะนะครับสำหรับเม็ดเทา300ล้านเนี่ย เม็ดส้มมันก็300ล้านนี่หว่าแล้วทำไมเขาไม่ซื้อเม็ดส้มวะเขาไปซื้อเม็ดเทานี่ผมก็ไม่เข้าใจนะครับซึ่งราคาเนี่ยถ้าดูจากกราฟมันพุ่งขึ้นเยอะมากเลยนะเป็นไปได้ก็ให้รอก่อนชั่งใจตัวเองไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งโลภมากนะครับที่แบบรีบไปซื้อรอก่อนนะสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมันก็คงลงมานะคาบาฮาวนะครับก็มาดู stat ตัวนี้ดีกว่าตัวที่เราจะซื้อกันนะครับตัวนี้ฝีเท้าให้มา98พลังงาน4ดาวครึ่งท่า skill 3ดาวนะครับนี่ครับความว่องไว91เอาเรื่องเลยสมดุล96นะครับโอเคความแข็งแรง86ก็โอเคนะครับแล้วก็เป็นแบ็คที่กระโดดสูงตัวนี้พอหม่งได้นะอาจจะไม่ได้หม่งดีอะไรนะเพราะว่าก็มีจังหวะที่โดนปีกเขาแย่งมงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันตัวเล็กไงตัวนี้ครับก็เป็นแบ็คสไตล์แบบ balance balance หน่อยเพราะว่ามันก็สามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะอาจจะไม่ได้มีอะไรที่เด่นมากๆแต่ค่าพลังก็แตะ90แตะ100หมดเลยนะก็เป็นตัวแบบแบ็คสาย balance ที่มีมาตรฐานแล้วกันเพราะว่ามันทำได้หมดเลยค่าพลังนี่ แตะ90หมดอย่างที่บอกไปซึ่ง work rate จะเป็นปากกามันการครับพลังแฝงไม่มีสำหรับคาบาฮาวตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่แนะนำที่สุดแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปตำแหน่ง CDM กันดีกว่าครับสรุปอันนี้ก่อนแล้วกันสรุปก็คือผมเชียร์ตัวนี้ที่สุดนะสำหรับคาบาฮาวนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาครับตัวยูโรไปครับ CDM ผมก็หยิบชูเอลมานี่มาเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับเรอัลมาดริดนะครับก็ต้องเอาตัวนี้แหละสำหรับชูเอลมานี่ราคาเนี่ยเรามาดูก่อนเลยอยู่ที่70ล้านถูกมากราคาต่ำสุด66ล้านก็มีคนรอซื้ออยู่นะ OVR เนี่ยมันให้มาเยอะเลยนะครับแต่พลังข้างในเนี่ย ก็พอโอเคนะอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากสำหรับตัวนี้ก็มีส่งลูกไกลสำหรับพลังแฝง work rate เนี่ยเป็นปากกลางสูงก็โอเคเลยนะเป็นกองกลางตัวรับแบบรับจริงๆนะอาจจะไม่ได้เติมเยอะสำหรับชูเอลมานี่นะครับพลังงาน4ดาวครึ่งท่า skill 3ดาวก็ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่ามันเป็นกลางรับไงส่วนค่าพลังหลักๆที่เราจะมาดูกันก็เรื่องของเกมรับความว่องไวสมดุลโอเคความแข็งแรงโอเคเลยนะเนี่ยสามารถหม่งบอลได้อยู่แล้วเพราะว่าสูง188กับการกระโดดที่ให้มาสูงการหม่งก็ถือโอเคการรับรู้ก็เยอะนะครับสไลด์ก็95ถือว่า ไม่ได้แย่เลยสำหรับ stat สไลด์นะครับการ tackle ดีประกบดีสำหรับตัวนี้ความเร็วก็ไม่ขี้เหร่การเร่งความเร็วอยู่ที่90ความเร็วการวิ่ง89นะครับส่งลูกใกล้ดีส่งลูกไกลดีนะครับการมองก็ถือว่าโอเคเปิดบอลอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไปโฟกัสมากเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นไปเปิดอยู่แล้วเนาะสำหรับ CDM กลางรับนะครับสรุปเลยสำหรับ stat ตัวนี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรอีกแล้วอารมณ์แบบก็แบบพอทูถ่ายได้อะตัวนี้มันก็ไม่ได้เด่นเรื่องอะไรนะครับก็พอมายืนได้สำหรับ CDM ของเรอัลมาดริดเนาะก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวแหละเดี๋ยวเราก็จะไปตำแหน่งต่อไปเลยดีกว่าตำแหน่งเนี้ยของจริง CM ครับไปตำแหน่งต่อมานะครับก็จะเป็น CM กับ CAM นะครับหรือว่ากลางรุกนั่นเองเพราะว่าเราใช้แผน 4-1-2-1-2 นะครับมันก็เลยมีกลางรุกด้วยซึ่งจูนเนี่ยมาเล่นได้ทั้ง CM และ CAM ไงผมก็เลยหยิบมาหลายร่างเลยนะครับแต่เรามาดูที่ CM ดีกว่าก็เป็นโมดิตเนี่ยจะมี2ร่างนะครับมีร่าง TS กับร่างยูโรนะครับแต่ถ้าให้ผมดูเนี่ยผมคิดว่าร่างนี้เท่กว่าว่ะแล้วใส่เสื้อมาดริดด้วยไงร่างยูโรมันไม่ค่อยเท่ยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูร่างนี้ก่อนก็ได้อะร่างนี้นะครับราคาเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับซึ่งคนก็รอซื้อเยอะเหมือนกัน จริงๆตัวนี้นะ stat ข้างในมันเก่งกว่าอยู่แล้วนะเพราะมันมาใหม่กว่าสำหรับโมดริชตัวนี้แล้วก็ได้พลังแฝงความเป็นผู้นำที่เพิ่มมาตัว TS มันจะไม่มีพลังแฝงนี้นะครับก็ถ้าใครนั่นแหละครับเป็นสุลต่านงบเหลือก็จัดโมดริชได้เลยนะครับแต่ถ้าเอาแบบใช้ได้แล้วก็ประหยัดงบอ่ะก็เป็นโมดริชตัวนี้ โมดริชตัวนี้เนี่ยราคาแค่173เองคนขายเยอะมากเพราะราคามันขึ้นไปเนาะก็เอาเป็นเม็ดส้มเลยครับถ้าใครจะซื้ออยู่ที่192ล้านเองตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับราคาไม่ได้แพงเกินไปแล้วก็ได้ OVR เยอะด้วยสำหรับโมดริชนะครับเรามาดูค่าพลังครับค่าพลังเนี่ยฝีเท้าอยู่ที่90เลยนะครับเรื่องการส่งบอลอันนี้ไม่ต้องห่วงโมดริชส่งโคตรดียิงไกลดีแน่นอนสำหรับโมดริชแล้วก็อีกค่าพลังหนึ่งที่ผมว้าวนิดหนึ่งนะก็คือเรื่องการ tackle เนี่ยอยู่ที่90เลยนะครับถือว่าเยอะอยู่นะเยอะมากๆเลยแหละสำหรับโมดริชนะครับมันเล่นเกมรับได้ดีอยู่นะสำหรับตัวนี้ก็เป็นห้องเครื่องที่ดีเลยส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะมายืนคู่ลูก้าโมดริชนะครับผมยังคิดว่าควรเป็นเบลเบเด้นะครับเบลเบเด้ปีนี้น่าจะเป็นตัวที่เหมาะสมที่เอามายืนคู่กันเป็นแบบพลังงานของทีมนะครับเบลเบเด้ตัวนี้วิ่ง 99 เพราะมันเป็นตัว RM ไงนี่ครับพลังงาน4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาวโอเคมากเลยแล้วก็ work rate สูงๆนะครับตัวนี้ก็วิ่งขึ้นสุดลงสุดนะครับสำหรับเบลเบเด้นะครับความว่องไวสู้โมดริชไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามันตัวสูงนะครับสำหรับตัวนี้สูง 182 เลยปฏิกิริยาดีตัวนี้ส่งลูกไกลดีการมองดีนะครับเกมรับก็ถือว่าเล่นได้นะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถเล่นเกมรับได้นะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับค่าพลังเกมรับความแข็งอะไรดีหมดแล้วก็ความเร็วที่เร็วด้วยเป็นกองกลางที่เร็วนะเพราะว่าเป็น RM แล้วโยกมา CM ไงมันสามารถโยกมา CM ได้นะครับสำหรับ บาเบเด้ตัวนี้ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเม็ดส้มนะครับนี่ครับอยู่แค่200ล้านอะเม็ดส้มนะเว้ย202ล้านอะเอาเรื่องปะล่ะผมว่าคุ้มมากเลยสำหรับบัลเบเด้ตัวนี้ก็ไปจัดกันได้สำหรับตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาตอนนี้เวลานี้ไปซื้อด่วน ส่วนอีกตัวหนึ่งตำแหน่ง CAM นะครับกูแลตัวนี้ผมหยิบมาด้วยเพราะมันเป็นมาดริดแต่ว่าผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้ว ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวอ่ะตัวนี้ผมคิดว่าจูดเก่งกว่านะเพราะว่าจูดเนี่ยผมก็ใช้อยู่กูแลนี่ก็ยังอยู่ในทีมผมอยู่เลยนะ นี่ครับผมก็ใช้อยู่เหมือนกันสำหรับเบลลิงแฮมตัวนี้แล้วก็กูแลตัวนี้นะครับซึ่ง จากที่ผมใช้นะผมรู้สึกเบลลิงแฮมเก่งกว่าแต่ก็นั่นแหละครับอันนี้ยังไม่ได้ตีเม็ดแดงแล้วก็ยังไม่ได้อัพเวลนะครับผมเล่นไปประมาณ 5-6 ตามั้งผมพอเลยตัวนี้ผมไม่ค่อยเข้ามือว่ะเป็นเบลลิงแฮมดีกว่าเพราะว่าเบลลิงแฮมเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างอ่ะเกมรับเล่นได้เกมรุกเล่นได้ทำได้หมดเลยตัวสูงด้วยซึ่งจูดเนี่ยผมหยิบมา5ร่างเลยนะครับก็มีร่างนี้ที่อาจจะเก่าแล้วแต่มันก็ยังสามารถเล่นได้นะสำหรับคนที่งบน้อยมากๆก็ไปซื้อตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะเอาการ์ดใหม่แล้วกันเอาตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ก็การ์ดนี้ก็สามารถเล่น CAM ได้นะครับที่เหลือก็เป็นการ์ด CAM หมดโอเคเรามาโฟกัสกันเลยครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมเนาะตัวนี้เป็น CM ที่เล่น CAM ได้แล้วก็วิ่งเร็วอยู่ที่ 91 นะครับวิ่งเร็วกว่าร่างยูโรตัวนี้ร่างยูโรตัวนี้จะวิ่งช้านะครับตัวนี้ก็ตัดไปก่อนดีกว่าเราจะตัดไปทีละ choice นะครับเพราะว่าตัวนี้วิ่งช้าเนาะตัวนี้ดีกว่าเราไปยืน CAM ครับตัวนี้เร็วกว่านะครับส่วนเบลลิงแฮมตัวนี้ เบลลิงแฮมตัวนี้ก็วิ่งอาจจะไม่ได้เร็วมากตัวนี้จะไปเด่นเรื่องของการทำประตูเลยคือเนี่ยครับค่าพลังเกมรับคือจะน้อยกว่าเพื่อนเลยนะสำหรับเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับผมก็จะตัดไปอีกตัวหนึ่งเหลือแค่ตัวนี้กับตัวนี้เนาะเหลือแค่เบลลิงแฮม TS กับเบลลิงแฮมร่างยูโรตัวใหญ่สำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมรีแป๊บนึงโอเคครับเราเหลือแค่2ตัวแล้วสำหรับจูดเบลลิงแฮมร่างยูโรใหญ่เนี่ยผมคิดว่ามันยังแพงไป นี่ครับราคาเม็ดเทากับเม็ดส้มเนี่ยเท่ากันเลยแล้วก็ราคาดีดขึ้นมากผมก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่จริงๆผมก็รอขายอยู่นะสำหรับตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยแต่มันขายไม่ออกครับผมก็เลยต้องจำใจเล่นไปก่อนซึ่งตัวนี้ผมก็จะตัดไปนะเพราะว่าราคามันบั๊กเกินไปส่วนตัวนี้ราคาก็บั๊กเหมือนกันแต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่โอเคอ่ะมันยัง200กว่าล้านอ่ะถือว่าโอเคได้ VR 103เม็ดส้มไปนะสำหรับจูตัวนี้ถ้าไปยืนเป็นแคมมันก็เหลือแค่102นะ เรามาดูที่ค่าพลังดีกว่าพลังงาน5ดาวท่า skill 4ดาวนะครับแล้วก็มีจิ้มบอลให้เน้น tackle กับเหนือชั้นนะครับ work rate สูงสูงอยู่แล้วสำหรับตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมแต่พลังงานเยอะไม่ต้องห่วงว่าจะหมดแรงหรือเปล่าไม่หมดแน่นอนเพราะผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับความว่องไวเนี่ยอยู่ที่92นะครับถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่สูง186เซนติเมตรแต่พอไปเล่นในเกมจริงมันก็ทรงทื่อๆหน่อยแต่ไม่ได้ทื่อมากนะสำหรับจูดเกมรับเนี่ยเล่นได้ดีอยู่แล้วมันเป็นตัวที่จิ้มบอลดีมากแล้วก็มีพลังแฝงด้วยมันก็เลยแบบจิ้มดีอ่ะเวลาผมเล่นจริงมันจิ้มดีมากๆเลยสำหรับตัวนี้ก็จูดเนี่ยมันจะเป็นสไตล์แบบสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะแล้วก็ไปยิงในกรอบเขตโทษมันจะประมาณนั้นมันจะไม่ค่อยยิงไกลนะตัวนี้มันยิงไกลแบบผมคิดว่ามันยังสู้ตัวอื่นไม่ได้อ่ะแต่มันชอบสอดเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษนะไม่ว่าจะบ่งหรือว่าเข้าฮอตอย่างเงี้ยเวลาเพื่อนเปิดมามันก็แบบสอดเข้าไปยิงอ่ะมันเหมือนเป็น shadow striker ด้วยมั้งสำหรับตัวนี้ จากที่ผมเล่นนะครับรู้สึกเหมือนมัน อารมณ์เหมือนกองหน้าตัวต่ำอะถ้าเราไปจับยืนเป็น CAM อะสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับ ก็ราคาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าคุ้มค่ากว่าตัวอื่นๆอยู่ที่240ล้านนะสำหรับเม็ดส้มโอเคจะประมาณนี้เลยถ้าสรุปก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับเป็น CAM นะเป็นกลางรุกส่วนคู่กลางเนี่ยเป็นโมดิตยืนคู่กับบัลเบเด้นะครับ2ตัวนี้แต่ถ้างบเหลือนะครับก็มาเอาโมดิตตัวนี้ก็ได้หรือไม่ก็จูดเบลลิงแฮมถ้างบเหลือก็มาเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้จะมีพลังแฝงเกี่ยวกับ จักรยานอากาศซึ่งผมใช้อยู่มันก็ไม่ได้ใช้อะไรหรอกไอ้จักรยานอากาศเนี่ยไปเอาพลังแฝงนู้นดีกว่า อันนี้คุ้มค่ากว่าครับเชื่อผมมาเอาจูตัวนี้คุ้มค่ากว่าถึงคุณจะมีเงินแบบเงินเหลือเงินเยอะแต่ว่าจูตัวนี้คุ้มค่ากว่าเยอะนะครับตำแหน่งต่อไปตำแหน่งกองหน้านะครับก็เราใช้กองหน้า2ตัวเนาะก็มีเอ็มบัปเป้จริงๆมีหลายการ์ดแต่เดี๋ยวพาไปดูนะผมหยิบมาแค่การ์ดเดียวก่อนแล้วก็มีวินิโรดิโก้นะครับที่เหลือก็เป็น ร่างอื่นและเป็นวินิร่าง TS กับวินิร่าง UCL นะครับซึ่งกองหน้าเรามี2ตัวเพราะว่าแผน 4-1-2-1-2 นะครับก็กองหน้าใส่ความเร็วอยู่แล้วสำหรับเรอัลมาดริดโรดิโก้ครับเรามาดูที่โรดิโก้ดีกว่าเพราะว่าโรดิโก้เนี่ยน่าจะมีแค่การ์ดนี้ที่เล่นได้การ์ด TS มัน OVR น้อยไปแล้วนะครับแค่95การ์ดนี้ OVR เยอะนะครับการ์ดนี้มานานแล้วมากๆตั้งแต่แบบผมเล่นแรกๆเลยมั้งสำหรับการ์ดนี้นะครับก็เม็ดส้มอยู่ที่110ล้านคนซื้อเต็มเลยนะเพราะโรดิโก้เนี่ยมันไม่ค่อยมีร่างการ์ดใหม่ๆเนาะเหมือนจะมีให้แลกว่าจากกิจครั้งที่แล้วนะที่เป็นการ์ดสีเทาอันนั้นผมก็ไม่ได้แลกเหมือนกันก็ถ้ามาซื้อการ์ดนี้ใช้เม็ดส้มราคาถือว่าโอเคเลยแต่ก็นั่นแหละครับซื้อยากหน่อยนะสำหรับโรดิโก้ตัวนี้เนาะก็สามารถเล่น ST ได้ นี่ครับสามารถเล่นกองหน้าได้แล้วก็ปีกซ้ายได้ปีกขวาได้เลยนะครับสารพัดประโยชน์สำหรับตัวนี้พลังงานดีถ้า skill ดีวิ่งเร็วยิงดีอยู่นะเท้า4ครับแต่ว่าสามารถปั่นเท้าซ้ายได้เพราะว่าผมแบบเคยใช้มาก่อนสำหรับตัวนี้มันปั่นเท้าซ้ายได้เลยเท้าซ้ายก็ถือว่า อารมณ์เดียวกับเท้าขวาเลยอะปั่นได้ปั่นดีด้วยสำหรับตัวนี้ ส่วนวินิก็แนะนำเป็นวินิร่างนี้ละกันนะครับเพราะว่าร่างนี้อาจจะเก่าไปแล้วสักหน่อย OVR น้อยด้วยนะครับถ้าเราจะซื้อจริงๆก็ต้องเป็นเม็ดส้มเลยเนาะให้มัน OVR 100 นะครับเรามาเอาวินิตัวนี้ดีกว่าวินิตัวนี้ราคามันบั๊กนะครับเนี่ยครับราคาเท่ากันเลยก็อยู่ที่329ล้านสำหรับวินิตัวนี้ นี่ครับมันสามารถเล่นกองหน้าได้นะนี่ ST ได้ส่วนพลังแฝงเนี่ยมีปั่นโค้งเหนือชั้นกับไซส์ก้อยนะครับ work rate สูงๆสำหรับตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยดีตรง work rate สูงๆนี่แหละสำหรับวินีนะครับมันก็ ลงต่ำอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะวินีเนี่ย เรื่องการปั่นเส้นโค้งให้มาที่85นะครับดูเหมือนจะน้อยนะครับซึ่งมันก็น้อยจริงแหละแต่มันมีพลังแฝงยิงปั่นโค้งให้นะครับก็ตัวนี้ก็มาช่วยได้เยอะทำให้มันปั่นได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับวินีก็สามารถปั่นได้ส่วนการทำประตูนะอยู่ที่101ค่าพลังมันก็เป็นสไตล์ปีกอะเนาะเรื่องการทำประตูอะไรมันก็อาจจะไม่ได้ให้มาเยอะเพราะว่ามันเป็นการ์ด LW นะครับแต่ก็สามารถเล่นได้วินี้ตัวนี้จริงๆมันเล่นได้นะครับ ST อ่ะคุมตำแหน่งดีด้วยหาช่องดีนะครับเนี่ยปฏิกิริยาก็ดีวินี้ตัวนี้โอเคเลยโอ้โหเกมรับไม่ใช่โคตรทุเรศอ่ะ slide tackle 18เกมรับทุเรศจัดแต่ อันนี้เซียวเฉยได้จริงๆมันไม่ใช่ความสำคัญอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นปีกเหมือนกองหน้านะครับแต่ว่ามันให้มาน้อยมากเลยเนี่ยแค่18เองมันน่าจะเป็นแบบค่าพลังที่น้อยที่สุดที่ผมเคยเห็นแล้วป่ะ slide tackle 18นะสำหรับวิธีตัวนี้นี่ก็หาดีส่วนเอ็มบัปเป้นะครับเอ็มบัปเป้ TY มันยังเก่งอยู่นะครับตอนนี้คือแบบมันยังมีคนซื้อเล่นอยู่เลยอ่ะคือมันยังเกรียนอยู่เลยนะ นี่ครับเอ็มบัปเป้ TY นี่ครับคนซื้อเต็มเลย มันยังเก่งอยู่นะครับราคาสวยด้วย มาดูกันที่พลังแฝงของคิเลียนบัปเป้นะครับก็มีร่างกายแข็งแรงนะครับเหนือชั้นเร่งเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับตัวนี้พลังแฝงดีโคตรๆดีกว่าวินิกับโรดิโก้นะครับส่วนค่าพลังงานจะอยู่ที่4ดาวครึ่งถ้า skill 5ดาวนะครับตัวนี้ส่วนฝีเท้าเนี่ยที่เห็นอยู่ก็คือ106นะครับเท่ากับวินิร่างนี้อ่ะเนี่ยตัวนี้ก็106เหมือนกันนะ105เนี่ยว่ะแต่พอเล่นจริงแล้วผมคิดว่ามันก็เร็วทั้งคู่นะวินิก็โคตรเร็วเอ็มบัปเป้ก็โคตรเร็วนะครับแต่ผมชอบเอ็มบัปเป้มากกว่า เพราะว่ามันจบสกอร์คมกว่าเลยแหละประเด็น มันยิงดีกว่านะครับเนี่ยยิงดีกว่าแล้วก็ปั่นดีกว่าด้วยตัวนี้เส้นโค้งอยู่ที่88นะแต่ว่าไม่มีพลังแฝงปั่นโค้งนะแล้วก็ที่ทำให้มันวิ่งเร็วกว่าเพราะน่าจะมีเลี้ยงเร็วด้วยแหละสำหรับร่างนี้โอเคเรามาดูเอ็มบัปเป้นะครับก็มีหลายร่างเลยแต่ถ้าอยากได้แบบการ์ดสวยก็ต้องเป็นการ์ดนี้ว่ะเพราะว่าเรา full team มาดริดไง ถ้าอยากได้เสื้อมาดริดก็ต้องเป็นการ์ดนี้นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยมึงจะบ้าเหรอวะดูดิราคามันเวอร์จัด 2,560 ล้าน เอ็มบัปเป้ตัวนี้ OVR โคตรเยอะ เอาจัดเลย แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้มีงบถึงขนาดนั้นนะ แล้วก็มาเอาตัวนี้ก็ได้ TY หรือไม่ก็ยูโรกับ TS ร่างเล็กนะครับ 3 ร่างนี้ จริงๆ เป้ร่างขาดเนี่ยเก่งโคตรๆเลยนะครับ เก่งกว่าตัวอื่นที่ผมแนะนำนะ แต่ว่ามันราคาแพงไปอยู่ที่ 600 กว่าล้านเลยสำหรับเม็ดส้มนะ ผมก็เลยคิดว่าเอาตัวอื่นไปก่อนก็ได้ ตัวอื่นมันก็เก่งเหมือนกัน ก็ให้เลือกระหว่างตัวนี้ TS เล็กกับยูโรแล้วก็ TY นะครับก็ตามงบเลย ตัว TS เล็กเนี่ยจะแพงกว่านะครับ ตัวยูโรก็จะรองลงมา แล้วก็ตัวที่ถูกที่สุดจะเป็น TY นะครับผมจากที่ผมแนะนำโอเคสำหรับหน้าตาทีมนะครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นคาซิยาสนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กจะเป็นลูดิเกอร์กับมิลิเตานะครับ แบ็กซ้ายเป็นเฟอร์นันโดเฮียโร่แบ็กขวาเป็นคาบาฮาวนะครับ CDM จะเป็นชวยมานี่ CM 2 ตัวจะเป็นโมดิตกับเบลเบเด้นะครับ กลางรุกจะเป็นเบลลิงแฮมนะครับ จูด ส่วนกองหน้า 2 ตัวเป็นเอ็มบัปเป้กับวินิซิอุสนะครับ ก็วิ่งตีนแตกแน่นอน ต้องขับมอไซค์ตามสำหรับกองหลังฝ่ายตรงข้าม ซึ่งมูลค่าทีมนะครับอยู่ที่ 1,988 ล้านนะครับ OVR อยู่ที่ 103 นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับ full team มาดริดของผม หน้าตาจะประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งเอ็มบัปเป้ก็อย่างที่บอกไปเนาะมันใช้ได้หลายร่างเลยใครอยากเล่นร่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะ แต่นี่ผมหยิบร่างนี้มาเพราะผมใช้อยู่ แล้วผมก็คิดว่ามันเก่งนะครับสำหรับร่างยูโรนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมโอเคเลยนะ จริงๆมีติดอยู่นิดนึงว่ะสำหรับทีมนี้นะผมอยากเปลี่ยนประตูมากเลยอะ แต่มันไม่มีแล้วไง กูตัวมันแพงเกินไปไง ก็ต้องมาเอาคาซิยาสก่อนนะครับ ผมติดอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ยแหละสำหรับทีมนี้นะครับแค่คาซิยาสที่เหลือโอเค สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับสำหรับทีมนี้ลงแรงได้เลย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ใครมีทีมอะไรอยากให้จัดอีกก็มาคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ